ทำไมคู่รักบางคู่ถึงเข้าใจกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในขณะที่คู่อื่นๆ ทะเลาะกันตลอดเวลา ความลับไม่ได้อยู่ที่การเห็นด้วยในทุกเรื่อง แต่อยู่ที่วิธีการสื่อสาร เคล็ดลับที่ 1 ฟังเพื่อเข้าใจไม่ใช่เพื่อตอบกลับ วางสิ่งรบกวนและให้ความสนใจเต็มที่ เคล็ดลับที่ 2 ใช้ประโยค ฉันรู้สึก แทนการกล่าวหา คุณ พูดว่า ฉันรู้สึกเจ็บใจเมื่อ ไม่ใช่ คุณเป็นแบบนี้เสมอ เคล็ดลับที่ 3 เลือกเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม อย่าคุยเรื่องจริงจังเมื่อเครียดหรือเหนื่อย เคล็ดลับที่ 4 ยอมรับความรู้สึกของเขาก่อน แม้จะไม่เห็นด้วย พูดว่า ฉันเข้าใจว่าทำไมคุณถึงรู้สึกแบบนั้น เคล็ดลับที่ 5 ถามคำถามเพื่อเข้าใจมุมมองของเขาได้ดีขึ้น ช่วยให้ฉันเข้าใจได้ผลมาก ฝึกใช้เคล็ดลับเหล่านี้ทุกวัน และดูความรักของคุณเติบโตแข็งแกร่งขึ้น ผ่านการสื่อสารที่ดีขึ้น